ภัยรายวันโดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ทักษิณกับหนี้ชีวิต 17 ปีแห่งความหลัง ชีวิตจริงที่แตกต่างของ ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกประเทศไทย สมัยอำนาจรุ่งเรืองครอบครัวเครือข่ายยุคนั้น ย่อมรู้และต้องรู้อะไรเกิดกับประเทศไทย ก่อนพวกเขาต้องเร่ร่อนได้คิดกลับมาสานต่ออำนาจอีก จะมาบ่ายเบี่ยง ผมแก่แล้วต่างคนต่างอยู่เถอะ ไม่คิดชดใช้หนี้ชีวิตที่ทำไว้บ้างหรือ ความรุนแรงยุคนั้นเป็นที่เข้าใจได้บ้าง แทบทุกพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ปากหอยปากปูอย่างเราๆท่านๆก็พอรู้ ความเคลื่อนไหวของขบวนการก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดน จุดไฟใต้ลุกโชนขึ้นอีก ที่รัฐบาลยุคนี้จะต้องเริ่มต้นใช้ความมั่นคงแก้ปัญหา ไม่ให้ลุกลามต้องเร่ง ตัดไฟแต่ต้นลม อย่างที่ปากคนรากหญ้าเคยร้องขอ เมื่อเป็นผู้นำประเทศจำคำพูดประโยคสั้นๆได้หรือไม่ มันพวกโจรกระจอกกับการมองปัญหาในขณะนั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วมันก็กลายเป็นไฟลามทุ่งที่ความฝันลมๆแล้งๆของพวกโจรกระจอก มองเห็นช่องกว้างเปิดรับแนวความคิดนั้นต่อยอด ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน แค่ถ้อยคำของผู้นำอำนาจหลุดจากปากเพียงสั้นๆ ที่ฝ่ายโจรนำไปปลุกเพื่อรุกคืบหน้าเหยียบย่ำทำลายความมั่นคงของชาติ กลับมาครั้งนี้บารมีเพียบก็อยากจะบอกกับผู้นำหนุนอำนาจทั้งหลาย ช่วยกระตุกตีนอันทรงเกียรติเหล่านั้นไว้บ้าง ในหลายบริบทแห่งความล่มจมก็ย่อมมองเห็นหนทางแก้ เพื่อเรียกคืนเอาชัยชนะกลับมา ช่วยกันหยุดหน่อย อายุก็มากแล้ว ทุกคนยังไม่รู้ตายวันตายพรุ่ง ได้โปรดใช้เวลาอันมีค่า ชดเชยบุญคุณแผ่นดิน เพื่อไว้กลบหน้ายามไร้ความรู้สึกใดๆ งานหนักของนักการเมืองฝ่ายอำนาจล้นฟ้า ต้องรู้แก่ใจปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นทั้งในอดีตถึงปัจจุบันที่พวกคุณอาศัยเสียงศรัทธาอ้างว่าอำนาจทั้งหมดประชาชนไว้วางใจเลือกเข้ามาทำหน้าที่เพื่อใครเอาความมั่นคงในแผ่นดินที่ถูกอำนาจมืดถือครองเป็นสีเทาไปทั่วกลับคืนมาพวกเทวดาตกถังข้าวสารเน่าทั้งหลายเข้าใจไหม สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า 1 ล้าน user และคนดูกว่า 10 ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 0869959575 และอีเมลสืบจากข่าว @gmail.com